ช่วงนี้ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไปสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า กันนะคะ วันนี้ฌาร์มเลยมีบริการออนไลน์ของกรมการขนส่งทางบกมาแนะนำค่ะ
กรมการขนส่งทางบกห่วงใยประชาชน เตรียมพร้อมให้บริการออนไลน์ รองรับทุกความต้องการของประชาชน ชำระภาษีรถประจำปีออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ e service dot d l t dot go dot th หรือแอปพลิเคชัน DLT Vehicle Tax Counter Service และทางโมบายแอปพลิเคชัน mPay และ True Money Wallet รอรับเครื่องหมายการเสียภาษีทางไปรษณีย์ส่วนรถต้องเข้ารับการตรวจสภาพให้ใช้บริการเลื่อนล้อต่อภาษี Drive to for Tax ชำระภาษีโดยไม่ต้องลงจากรถ การต่ออายุใบอนุญาตขับรถ ผ่านระบบ e-learning ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ที ขีด อีเลิร์นนิง ดอท คอม หลังจากผ่านการอบรม เข้าทดสอบสมรรถภาพของร่างกาย และออกใบอนุญาตขับรถได้ทันที จองคิวเข้ารับบริการล่วงหน้า ผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ดาวน์โหลดได้ฟรี สะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องรอคิวที่สำนักงาน จองหมายเลขทะเบียนรถกรุงเทพมหานคร ผ่านเว็บไซต์ reserve dot d l t dot go dot th slash reserve สำหรับการให้บริการ ณ ที่ทำการสำนักงานขนส่งทุกแห่ง ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน ดี เอ็ม เอช ที ที อย่างเคร่งครัด
หากจำเป็นต้องติดต่อสำนักงานขนส่ง ต้องสวมหน้ากากอนามัยและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด สวัสดีค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม